พรีเมียมนะคะที่เรานำมานะคะเป็นรับสิทธิ์แลกซื้อใช่ไหมคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเลยบอกว่ามีอะไรกันบ้างคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะมีหลายเซตมีหลายอย่างมากๆนะคะคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อผ้าไทยสั่งตัดชุดไทยเรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้า500 บาทขึ้นไปสั่งซื้อสินค้านะคะงานผ้าไทยผ้าทอไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดเสื้อผ้าตัดผ้าถุงหรือว่าสั่งตัดชุดไทยสั่งตัดชุดเดทเข้ามาเนาะที่นะคะยอดสั่งซื้อ500 บาทขึ้นไปแล้วคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะนุ่มมีนะคะสินค้าพรีเมียมมาให้คุณลูกค้านะคะได้แลกซื้อกันนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะสินค้าพรีเมียมนะคะมีมากมายหลากหลายรายการมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลยเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจวันนี้ค่ะเรามีนะคะของนะคะน่ารักน่ารักนะคะของพรีเมียมนะคะที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะได้รับมาตรฐานดีงามมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะอย่างเช่นค่ะนี่เลยค่ะอยากได้เป็นยาหม่องใช่ไหมถ้าเป็นนะคะขวดสีเขียวแบบนี้นะจะเป็นยาหม่องเสลดพังพรตาพระอินทร์ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีนะคะนี่เลยนะคะยาดมหอมๆนะคะยาดมสมุนไพรหอมแบบนี้คุณลูกค้ารับเซตนี้เพิ่มเติมได้เลยจ่ายเพียงแค่100 บาทค่ะจ่ายเพียงแค่100 บาทค่ะจากปกติใช่ไหมคุณลูกค้าขาราคานะคะราคาอยู่ที่100นะคะ105 บาทนะคะวันนี้ลดพิเศษนะคะเหลือเพียงแค่100 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะรับนะคะเป็นของพรีเมียมเซตนี้ค่ะรับเป็นยาหม่องนะคะขวดเขียวนะเป็นเสลดพังพรนะกับยาดมแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าคะ100 บาท100 บาทเท่านั้นค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะเคยใช้เนาะเคยใช้นะคะนี่เลยค่ะที่เป็นยาหม่องไพที่เป็นสีเหลืองถ้าเป็นสีเหลืองมันจะเป็นยาหม่องไพใช่ไหมแล้วคุณลูกค้านะคะก็แลกซื้อกับยาหม่องแบบนี้ค่ะแล้วแลกซื้อกับยาดมแบบนี้ใช่ไหมเซตนี้ก็100 บาทเช่นเดียวกันเซตนี้ได้2ขวดเลยคุณลูกค้าค่ะเซตนี้ได้2ขวดนะคะจ่ายเพียงแค่100 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าผ้าไทยแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมแลกซื้อของพรีเมียมนะคุณลูกค้าขาของฝากพรีเมียมนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกนะคะเลือกซื้อนะคะเลือกรับนะคะเป็นยาดมนะคะ3แท่งเลยนะคะเป็นยาดมนะคะ3แท่งแบบนี้เลยนะคะจ่ายเพียงแค่100 บาทจ่ายเพียงแค่100 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถรับสิทธิ์แลกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะอยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะคะสนใจสินค้ารุ่นไหนนะคะอยากนำไปทดลองใช้อยากนำไปทดลองใช้ดูก่อนเนาะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าจะชอบทานน้ำพริกถ้าเป็นน้ำพริกอร่อยมากๆนะคะมีอย.ด้วยนะน้ำพริกอร่อยมากๆเลยนะคะมีอย.ด้วยนะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะแลกซื้อนะคะในราคาสุดพิเศษเพียง100 บาทแลกซื้อในราคาสุดพิเศษเพียง100 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะจากปกติกระปุกละ39 บาทกระปุกละ39 บาทนะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถรับสิทธิ์แลกซื้อตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะหรือว่านะคะคุณลูกค้านะ สนใจนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปคุณลูกค้าขาอันนี้ขอแนะนำอยากให้ได้ลองใช้ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นขนาดทดลองเลย ถือได้ว่าเป็นขนาดทดลองเลย ถ้าเรารู้สึกว่าปวดเมื่อยอะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาถ้าเรารู้สึกปวดเมื่อยนะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรสรรพคุณของน้ำมันเหลืองในรูปแบบสเปรย์แบบนี้หนึ่งเลยข้อแรกสำหรับนุ่มเลยนุ่มเป็นผู้ใช้ อันนี้คือรีวิวจากผู้ใช้จริงนะ คุณลูกค้าขาใช้งานง่าย ใช้งานง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือให้ความสดชื่นแล้วก็เห็นผลแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยจากออฟฟิศซินโดรมเคล็ดขัดยอกกล้ามเนื้อสั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ว อย่าลืมนะคะ รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียม ราคาจัดโปรโมชั่น 100 บาทคุณพี่จ๋า100 บาทเท่านั้นค่ะ สั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วอะไรใด ๆ แล้วคุณลูกค้าอย่าลืมแลกซื้อนะ อย่าลืมแลกซื้อนะคะ น้ำมันเหลืองในรูปแบบสเปรย์นะคะ ก็ดีค่ะ ก็เป็นน้ำมันไพลใช่ไหมน้ำมันระกำพิมเสนแล้วก็เมนทอลนะคะ รู้สึกว่าแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ ฉีดพ่นในบริเวณที่ปวด ฉีดพ่นในบริเวณที่ปวดนุ่มนะ ก็จะเป็นตรงข้อแขนกับข้อขานะ คุณลูกค้าขานุ่มจะใช้ประจำเนี่ยค่ะ เราก็ถูแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องนวดนะคะ ไม่ได้ต้องนวดต้องอะไรนะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าปวดหลังคุณลูกค้าก็ฉีดตรงหลังเลย ฉีดตรงบริเวณที่ปวดได้เลย ฉีดตรงบริเวณที่ปวดได้เลย คุณลูกค้าขาราคานะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้ 100 บาท 100 บาท ปกติขวดหนึ่งแบบนี้120 บาทนะ คุณลูกค้าสามารถรับสิทธิ์แลกซื้อได้เลยนะคะ ในราคาชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ วันนี้ค่ะเรามีงานผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมาย รอให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปกันด้วยใช่ไหมรวมไปถึงนะคะ นี่แหละสินค้าโปรโมชั่นนะคะ ที่มาจัดร่วมกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ในวันพิเศษพิเศษแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกซื้อสินค้าเข้ามาได้เลยนะคะ จัดส่งสินค้าทุกวันรวมไปถึงนะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์สินค้าโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ มามอบให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้านะคะ เป็นคนหนึ่งที่ชอบกลิ่นอโรมากลิ่นแบบว่าเหมือนแบบร้านนวดอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็น Deep Aroma Spray Deep Aroma Spray นะคะ ก็จะช่วยปรับอากาศเนาะคุณลูกค้าค่ะ ถ้ารู้สึกเข้าห้องไปแล้วรู้สึกเหม็นอับอะไรเงี้ย คุณลูกค้านะคะ ก็แค่เขย่าเป็นในรูปแบบสเปรย์เหมือนกันใช้งานง่ายค่ะ คุณลูกค้าฉีดได้เลยฉีดสัก3ครั้งนะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็คุ้มมากๆนะคะ คือนุ่มอ่ะ อันนี้เป็นขวดทดลองใช่ไหมเป็นขวดที่แบบแกะออกมาจากขวดจริงอย่างนี้แหละ ใช้นานมากใช้หลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมที่นุ่มรีวิวให้ดูให้ชมนะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะจะเป็น Deep Aroma Spray นะคะ คุณลูกค้านะคะ ใช้ได้ในทั้งที่ทำงานนะคะ ในห้องเนี่ยในร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา หรือว่าจะใช้ที่ห้องนอนอะไรเงี้ย คุณลูกค้าก็ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ยิ่งเพิ่มความสดชื่นนะคะ ถ้าแบบในห้องนอนคุณลูกค้าก็ฉีดบนหมอนด้วยนะฉีดบนหมอนได้ฉีดบนผ้าห่มก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นแล้วก็หลับสบายมากยิ่งขึ้นเนาะกลิ่นเหรอกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นยูคาลิปตัสคุณลูกค้าค่ะรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วส่วนประกอบคุณลูกค้ารู้ไหมมีลาเวนเดอร์ด้วยนะ มีลาเวนเดอร์นะมียูคาลิปตัสแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆคุณลูกค้าค่ะใช้งานง่าย ใช้สบายมากๆนะคะ ในรูปแบบสเปรย์แบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คุณลูกค้าใช้ได้เลยนะคะ ใช้จนหมดขวดจนแบบเนาะจนหยดสุดท้ายเลย ถ้ารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นในรูปแบบสเปรย์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายแล้วก็คุ้มค่ามากๆด้วยนะคะ แลกซื้อในราคาสุดพิเศษเพียง 100 บาทเช่นเดียวกันคุณพี่จ๋าสั่งซื้อนะคะผ้าไทยสวยๆแล้วอย่าลืมรับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียมนะวันนี้ค่ะรับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าพรีเมียมนะในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ100 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะคุณลูกค้าเล็งสินค้ารุ่นไหนแบบไหนไว้อยู่คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะงานผ้าไทยของฝากเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะคุณลูกค้านะยังไม่หมดแค่นั้นค่ะถ้ารู้สึกนะคะเจ็บคอคันคอคุณลูกค้าขาระคายเคืองคอนะคะเรามีนะคะหมอยาไทย Refreshing Mouth Spray ด้วยนะคะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถฉีดเลยคุณลูกค้าขาก็แค่ก้มลงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ฉีดเข้าไปให้ตรงคอนะคะแค่นั้นคุณลูกค้าขาจนกว่าเราจะรู้สึกดีนะคะเรารู้สึกดีขึ้นเราก็หยุดใช้แค่นั้นเองค่ะใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการค่ะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าขามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอีกอย่างก็คือช่วยดับกลิ่นปากด้วยช่วยดับกลิ่นปากด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะจากหมอยาไทย101ก็ขออนุญาตแนะนำให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสนใจนะคะติดต่อเลือกช็อปก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะมีเลขที่จดแจ้งชัดเจนนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงมีมาตรฐานนะคะก็เป็นบริษัทเลยนะที่จัดทำนะคะสมุนไพรนะคะในรูปแบบการใช้งานที่ง่ายขึ้นคุณลูกค้าคะให้เราแบบว่าได้สัมผัสนะคะสมุนไพรนะคะเนี่ยรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างมีหนึ่งเลยนะสารสกัดจากฟ้าทะลายโจรนะแล้วก็สารสกัดจากมะระขี้นกสารสกัดกระชายขาวสารสกัดเปปเปอร์มินต์สารสกัดกรานพลูนะคะสารสกัดชะเอมแล้วก็อื่นๆอีกนะก็คือทำให้แบบว่ารู้สึกแบบว่าโหแค่อ่านชื่อใช่ไหมเราจะไปหาสมุนไพรแบบนี้แบบไปเห็นจากที่ไหนหรือแบบว่าได้ใช้ยังไงใช่ไหมการใช้งานเนาะเนี่ยเห็นไหมเขารวมมาให้เลยเขารวมมาให้เลยคุณลูกค้าก็แค่เขย่าเขย่านิดหนึ่งแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะก็ใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการเลยนะแล้วก็ถ้าหลังทานอาหารใช่ไหมมื้อเนี่ยค่ะเราไปทำงานอะไรเงี้ยเผื่อเราลืม วันไหนเราลืมนะคะเราลืมที่จะพกแปรงสีฟันยาสีฟันไปนะคะเราก็มีขวดนี้พกติดกระเป๋าไปด้วยเราก็มีขวดนี้พกติดกระเป๋าไปด้วยนะคะเพิ่มความมั่นใจให้กับเราด้วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองนะคะคุณลูกค้าขาฝากด้วยละกันเนาะแลกซื้อได้เลย100 บาทนะคะปกติ120 บาทนะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าสั่งซื้อนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอยู่ที่50 บาทเป็น170 บาทใช่ไหมแต่วันนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่แล้วหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่ชอบผ้าไทยสั่งตัดชุดไทยอยู่แล้วใช่ไหมคุณลูกค้าอย่าลืมรับสิทธิ์แลกซื้อด้วยนะสั่งซื้อสินค้าค่ะแล้วก็รับสิทธิ์ตรงนี้ค่ะเพิ่มเติมเข้าไปเลยเราก็จะแพ็คนะคะไปในเซตเดียวกันกับที่คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกคุณลูกค้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยพี่ๆจ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะรวมไปถึงพิมพ์เสนน้ำพิมพ์เสนน้ำถ้ารู้สึกแบบว่าเนาะเหมือนเป็นหวัดใช่ไหมตากฝนมาใช่ไหมรู้สึกเหมือนเป็นหวัดคุณลูกค้าค่ะใช้งานง่ายบิดอย่างนี้ค่ะ เข้มข้นมากเลยนะเนี่ยค่ะ เช่นเดิม เนี่ยค่ะ เป็นหวัดรู้สึกคัดจมูกก็ทาตรงจมูก นี่ค่ะ หอม หอมมากค่ะ แล้วถ้ารู้สึกเวียนหัวเราก็นิดนึงตึงๆเนาะตึงๆใช่ไหมอ่ะเราทาตรงนี้ได้ตรงขมับตรงนี้ค่ะ ทาเลยใช้ได้ค่ะ ใช้ได้จริงค่ะเพราะว่าของเขาดีจริงๆนะคะเป็นรูปแบบบริษัทเลยนะทำแบบดีมากๆเลยนะคะก็จะเป็นขออนุญาตแนะนำให้เลยค่ะบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะบรรเทาอาการหวัดนะคะคัดจมูกเนื่องจากหวัดด้วยนะคะ สูดดมหรือทาบริเวณที่ต้องการเหมือนทำพี่ดุ้งบอกนี่แหละนะคะก็หลักๆก็จะเป็นพิมเสนการบูนเกล็ดสะระแหน่แล้วก็มีความเข้มข้นสูงมากมีความเข้มข้นสูงมากๆแล้วก็ในรูปแบบของตรงนี้นะคะจะเป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาใช้ทุกหยดจนหยดสุดท้ายเลยคุณลูกค้าขาคุ้มมากๆเลยนะถ้านะคะอันนี้คือเขารูปแบบพัฒนารูปแบบนะคะ product พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาทำให้ใช้งานง่ายแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆด้วยนะคะ3ขวด100บาท ปกติราคาขวดละ42บาทปกติราคาขวดละ42บาทวันนี้3ขวด100บาทคุณลูกค้าสามารถรับสิทธิ์แลกซื้อพิมพ์เสนน้ำเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสั่งซื้อผ้าไทยสั่งซื้อผ้านะคะที่เป็นผ้าตัดเสื้อสวยๆอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะผ้าไหมสวยๆสีชมพูกลีบบัว1ผืน490บาทใช่ไหมคุณลูกค้าคะนอกจากจะได้รับนะคะถุงผ้าจากบิชช็อปแถมให้ฟรี1ใบแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังสามารถเลือกรับนะคะเลือกรับนะคะเลือกซื้อแลกซื้อสินค้าพรีเมียมในราคา100บาทคุณลูกค้าเลือกได้เลยอุ้ยพอดีเลยเห็นนุ่มรีวิวนะคะพิมพ์เสนน้ำเอาพิมพ์เสนน้ำมาให้พี่ด้วยอีก3ขวด100บาทโอเคไหมแบบนี้ง่ายมากคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราก็จะแพ็คนะคะใส่รวมกับผ้าไปให้คุณลูกค้าเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นน้ำพริกอร่อยๆแบบนี้1หิ้ว100บาท1หิ้ว100บาทค่ะคุณลูกค้าคะ3รสชาติอร่อยมากๆ3รสชาติอร่อยมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ3รสชาตินะมีอะไรกันบ้างมีอะไรกันบ้างคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะน้ำพริกปูนาแมงดาน้ำพริกปูนาปลาย่างน้ำพริกปูนาปลาสลิดค่ะคุณลูกค้าขาหอมอร่อยมากๆหอมอร่อยมากๆเหมือนไปตำให้ทานนะคะอยู่ที่บ้านเลย นะคะคุณลูกค้าขาเหมือนตำใหม่นะคะสดใหม่มากๆเลยด้วยรูปแบบ packaging ที่ดีงามมากๆด้วยรูปแบบ packaging ที่สวยงามน่าทานมากๆด้วยใช่ไหมคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมด้านในก่อนนี่ไงคะคุณลูกค้าคะระบบการ packing นะคะรูปแบบการ packing แบบสูญญากาศนะคะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเรามีเลขนะคะวันที่ผลิตนะคะแล้วก็วันหมดอายุชัดเจนแบบนี้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยและที่สำคัญมากไปกว่านั้นถ้าเป็นอะไรที่ต้องแบบว่าพร้อมทานแบบนี้ต้องมีเลขอย.ต้องมีอย.ค่ะคุณลูกค้าคะนอกจากนะคะควบคุมในเรื่องของวัตถุดิบใช่ไหมวัตถุดิบกระบวนการผลิตรวมไปถึงนะคะกระบวนการแพ็คด้วยนะคุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะน้ำพริกปูนาแมงดาน้ำพริกปูนาปลาย่างนะคะแล้วก็น้ำพริกปูนาปลาสลิดแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะท่านใดที่เคยสั่งซื้อไปแล้วแล้วรู้สึกว่าชอบแค่นะคะน้ำพริกปูนาปลาสลิดใช่ไหมคุณลูกค้าสั่งซื้อเฉพาะ น้ำพริกปูนาปลาสลิดแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าสั่งซื้อได้นะ10กระปุก390 บาท10กระปุก390 บาทค่ะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะสั่งซื้อแบบนี้ก็ได้ขอเพียงแค่สั่งซื้อ10กระปุกขึ้นไปคุณลูกค้าค่ะเลือกรสชาติเดียวก็ได้หรือว่าจะชอบเป็นนะคะน้ำพริกปูนาปลาย่าง10กระปุกเลยได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะอยู่ที่ว่าเราชอบนะคะรสชาติไหนเป็นพิเศษเพราะว่าคุณลูกค้าได้ทดลองทานแล้วใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้านะคะชอบทานนะคะน้ำพริกนะคะปูนาแมงดามันหอมดีอร่อยใช่ไหมคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบกลิ่นของแมงดาเงี้ยค่ะไม่เยอะนะพอดีทานนะคะอร่อยด้วยนะคะอร่อยหอมมากๆนะคะแล้วก็สดใหม่ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถรับสิทธิ์แลกซื้อนะคะเป็นน้ำพริก1หิ้วได้เลยขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ